ต่อไปข้อมูลว่าไปด้วยความรวดเร็วนะคะหนึ่ง สอง สาม จะขึ้นทนลีนาแต่ข้อมูลว่าเนี่ยไม่ต้องแปลออกทั้งหมดเดี๋ยวครูจะไฮไลท์เฉพาะคำสำคัญนะที่รู้สึกว่าจะต้องทำให้ได้หนึ่ง 작은 돌 정해진 규칙에 따라 돌은 짚고 던져 받고 논리 ถ้าสมมติหนูแปลอะไรไม่ออกเลยนอกจากคำคำที่ครูไฮไลท์ไว้ 작은 돌หินเล็ก พลิก โยน รับ การละเล่นการละเล่นโยนรับหินเล็กแค่นี้ได้ละหนูตอบเลย หนูตอบเลยตอบเลยลูก เจกีชากิคงกีโนลีตักจีชิกิคังกังสุนเลย ตอบข้ออะไรลูก 정답은 맞습니다. 공기논리 หมากเก็บนั่นเอง เนาะเห็นไหมว่าไม่ต้องแปล ได้ทั้งประโยคแปลแค่คำหลักก็พอใช่ไหมล่ะพยายามสังเกตคำหลักเนาะว่าเฮ้ยคำหลักมันคือคำว่าหินเล็กๆโยนรับอ่ะมันมีอย่างเดียวละหมากเก็บข้อที่เหลือไม่ใช่เพราะอะไรมาดูกันนะเจกีชากิคือดอกตะกร้อดอกไอ้ลูกผู้ตะกร้อเกาหลีเจกีชากิเห็นคำว่าชาใช่ไหมลูกชาแปลว่าเตะเนาะ ต่อไปตักจีชิกิชี่อย่างที่ครูบอกไปมันแปลว่าฟาดก็เห็นใช่ไหมในในหนังฟาดกันเต็มแรงเพื่อให้พลิกแผ่นมันพลิกให้ได้เขาเรียกว่าตักจีนะตักจีแล้วก็คงกีโนลีเนี่ยแหละที่แปลว่าหมากเก็บและคังกังสุนเล่แปลว่าระบำมันเป็นการละเล่นของแบบสาวๆในหมู่บ้านนะเนาะคังกังสุนเล่เดี๋ยวนี้ก็เป็นการแสดงแล้วเป็นเขาเรียกว่าระบำจันเพน this is ระบำจันเพนเนาะ ก็จะมาจับมือกันให้เป็นเหมือนจันเพนจำเต็มดวงนะฮะ แถมนิดนึงแพงงี้ชีกีแพงงี้ชีกี ฟาดลูกข่างกันแต่ในที่จะแปลว่าดีด ดีดลูกคางชูดลูกคางอย่างเงี้ยแพงงี้แปลว่าลูกคางเนาะ ครูคิดว่าไอ้พวกเนี้ยอาจจะมีมีความเป็นได้ที่อาจจะเอามาออกเพราะว่า Squid Game เพิ่ง on air ไปคนออกข้อสอบก็อาจจะแบบอุ้ยดู Squid Game สองแล้วมันมีแพงงี้ชิกีมีเจกีชากีมีคงกีโนรีก็อาจจะเอามาออกก็ได้ดังนั้นก็อย่าลืมไปท่องกันด้วยนะจ๊ะไปต่อ อันนี้เรา เราอ่านคำหลักก่อน 나는 국화의 이름แปลออกแค่นี้เลย 국화의 이름 국화 국화แปลว่าอะไร국화แปลว่าดอกไม้ประจำชาติ ชื่อของดอกไม้ประจำชาติวงเล็บอะไรที่ปรากฏเนา ปรากฏอยู่ในเนื้อเพลงคาซาคือเนื้อเพลง ปรากฏอยู่ในเนื้อเพลงเนื้อเนื้อเพลงเนื้อเพลงของชื่อเพลง แอกุกาแอกุกาเป็นชื่อเฉพาะเนาะไม่มีคำแปลแอกุกาแปลว่า แอกุกาเป็นชื่อเพลงเนาะแล้วคำว่ากุกาจึงแปลว่าเพลงชาติเพลงชาติที่มีชื่อว่าแอกุกา เนี่ยที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเพลงอะแล้วไอเพลงชาติเนี่ยมันทำไม จักโกคาดาแปลว่าประพันธ์ ประพันธ์โดยใครประพันธ์โดยคุณที่ชื่ออันอิกแทอันนี้จำไว้บ้างก็ดีนะอันอิกแทเป็นผู้ประพันธ์จากกกฮาดานะเป็นผู้ประพันธ์เพลงชาติเกาหลีกุกาเนาะกุกาซึ่งกุกามีชื่อว่าเอกุกาอีกทีหนึ่งเอกุกาแล้วดอกไม้ที่ปรากฏอ่าวิวตอบมาแล้วนั่นคือข้อมูกุงฮานั่นเองมูกุงฮาโกชิเปียสมิระอันนี้ก็ มี agenda นะที่ไอเกมมูกุงฮาเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยที่เกาหลีโดนญี่ปุ่นยึดเนาะดังนั้นนี่คือไม่กี่สิ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์แต่โบราณที่จะทำให้เด็กอ่ะไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองแม้ว่าตอนนั้นเด็กจะถูกบังคับให้ตั้งชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเรียนหนังสือภาษาประจำชาติเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรต่างๆแต่ว่า เขาก็จะพยายามสอนให้เด็กแบบว่าละเล่นอะไรอย่างนี้ไปเพื่อที่ว่าจะได้รักษารากเหง้าของตัวเองไว้ผ่านการละเล่นมูกุงฮาโกชิเปียวสัมดาเพราะมูกุงฮาคือดอกไม้ประจำชาติและปรากฏในเพลงชาติของเกาหลีนั่นเองดอกมูกุงฮาเนาะ แต่ที่เหลือไม่ใช่เพราะอะไรก่อนอื่นกุกฮาเนี่ยมันแปลว่าดอกไม้ประจำชาติแล้วก็แปลว่าดอกไม้ประจำชาติก็อย่าไปเลือกนะฮะต่อไปมินารีก็จะเป็นแบบขึ้นช่ายเนาะขึ้นช่ายขึ้นช่ายตามหนองน้ำต่างๆโตได้ง่ายเป็นผักที่แบบคนเกาหลีเก็บกิน แล้วก็พัดกดอันนี้รู้อยู่แล้ว cherry blossom ที่เกาหลี ต่อไปซอยลันมาละซอยลันซอยลันคือวันตรุษเกาหลีเนาะ Happy Lunar New Year เพิ่งผ่านมาไม่นานนะฮะก็เลยมีโอกาสออกเหมือนกัน잘못탄แย่잘못탄เข้าใจผิดเข้าใจผิดดังนั้นนี่คือ F 친구 고르십시오เรามาดูกันว่าใครพูดเกี่ยวกับวันซอยลันผิดหนึ่งยูจินพูดว่า설날은 매, 매년 음력 이런 이유인지 알고 있어요ทุกคนเห็นคำว่า음력ไหม음력ออกเสียงว่า음력เนาะ음력แปลว่าทางจันทรคติ มันหนึ่งเดือนหนึ่งทางจันทรคติเอ้ามันก็เป็น T สิแต่ถ้าตกคำว่า음력ไปข้อนี้จะกลายเป็น F เนาะแต่คนนี้ยังดีที่พูดว่า음력เนาะก็เลยถูกไปแต่ว่าเราหา F อยู่เนาะต่อไปได้เฮพูดว่า오늘이 새로 살 설빔ซอยบิมซอยบิมแปลว่าอะไรซอยบิมแปลว่า เสื้อ ใหม่รับศพใหม่ ซอยบิมจะแปลว่าเสื้อใหม่รับรับศพใหม่เขาก็จะเป็นโอกาสในการไปซื้อเสื้อฮันบกสวยๆรับศพใหม่เนาะ입고 나들이 나들이 가자 나들이 가자ก็แปลว่าแบบตะเวนเที่ยวอย่างเงี้ย เราไปตะเวนเที่ยวกันเถอะโดยที่อะไรเราใส่เสื้อที่ซื้อมาต้อนรับศพใหม่ ทีเจ้าปีใหม่วงเล็บเกาหลีเนาะก็ต้องซื้ออะไรใหม่ๆจะได้แบบมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นต่อไปแจวอนพูดว่า오늘은 송편 예쁘게 빚어서 먹어야 돼요 빚다แปลว่าปั้น ปั้นอะไรลูกปั้นทรงพยอนปั้นทรงพยอนในขนมจันเซี่ยวอ่ะขนมจันเซี่ยวซึ่งเราหา เอฟ ยู ใช่ไหมเราหา เอฟ ยู ตอบข้อสามทรงพยอนเป็นเรื่องของวันชูชอกคนละเรื่องกันแล้วเราหา F จึงตอบข้อสามแล้วฮยอนมีบอกได้ถูกต้องยอนยอนยอนมีบอกว่ามันเป็นยอนฮิวนะยอนฮิวแปลว่าหยุดยาว ยอนแปลว่าต่อเนื่อง 휴 มาจากแบบ 휴가 ที่แปลว่าการพักผ่อน holiday อะไรอย่างนี้ 고향 방문해서 문 ประตู 방문 แปลว่าเยี่ยมเนาะกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดแล้วก็ 세뱃돈 세뱃돈 เทียบกับเทียบกับเออ จีนก็คือซองแดงอ่างเปานั่นแหละ 세뱃돈 ซอง ซองแดง แล้วก็ไปรับซองแดงจากญาติผู้ใหญ่เหมือนกันจ้าไล่ๆกันดังนั้นตอบข้อสามพอเป็น F อยู่ข้อเดียวเนาะมาดูนะฮะ 새해 새해 ไม่ว่าจะปีใหม่ของสากลหรือปีใหม่ของตรุษเกาหลีที่มันเป็นช่วงแบบจันทรคติเนี่ยเราจะกินต๊อกกุกกัน แต่ถ้าชูซอกเราจะกินซงพยอนจำรูปนี้ไว้แล้วอย่าสับสนนะฮะชูซอกซงพยอนชูซอกซงพยอนจำไว้นะชูซอกซงพยอนซอกซงซอกซงประมาณนี้แต่ถ้า새해 ต๊อกกุก 새해 ต๊อกกุกเนาะต๊อกกุก จำไว้มันเลยเป็นที่มาของสำนวน나이를 먹다 เพราะว่าทุกครั้งที่กินต๊อกกุกก็แปลว่าอ้าวผ่านไปปีแก่ขึ้นหนึ่งปีแล้วสินะ나이를 먹다 อายุเยอะขึ้น ไปต่อ다음 중 맞지 않는 것은 고르십시오 นะฮะถ้านึน것은 맞지 않는 것은 고르십시오 กรุณาเลือกอันที่ไม่ถูกต้องก็ใหม่แล้วนะฮะทดไว้เลยว่า F เนาะทดไว้เลยว่า F เอ่อ한국어 서쪽에 있는 바다의 이름은 황해이다. 서쪽 แปลว่าทางตะวันตกเนาะ 바다 이름은 황해이다. 황해 ทะเลเหลืองอยู่ทางตะวันตกจริงไหมทดไว้ก่อนข้อสอง한국에서 가장 긴 강은 낙동강이다. 낙동강이다. และข้อสาม태국광역시 철도가 있는 도시 อ่าไปทีละข้อข้อสองนักตรงกลางถือเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในฮันกุกในฮันกุกและข้อสามเขาบอกว่าเมืองแทกูเนี่ยชอยโดชอยโดแปลว่าอะไรหนูลองเดาชอยโดมาจากจีฮาชอยจีฮาชอย ชอยโดจึงแปลว่าทางรถไฟเป็นเมืองที่มีทางรถไฟพาดผ่านและข้อสี่ชิริซานิฮัลลาซันโบดา높은 산이다 อันนี้วัดไวยากรณ์ว่าทุกคนตีความได้ถูกไหม ค่อยๆนะ ครูขอเฉลยเลยว่าข้อที่ F เราหา F เนาะคือข้อสี่ที่เหลือเป็น T หมดเพราะอะไร 높은 산 เนี่ย ชิริซันก่อนอื่นนะเวลาเจอโบดาให้ทำแบบนี้เราต้องแยกก่อนว่าส่วนไหนคือส่วนหลัก อันนี้เก็บไว้ก่อนในวงเล็บเก็บไว้ก่อน높은 산 ชิริซันเป็นภูเขาที่สูงสูงแบบไหนเหรออ๋อสูงกว่าฮัลลาซันซึ่งความเป็นจริงแล้วมันสลับกัน ฮัลลาเขาสูงกว่าจ้าประมาณนี้ในขณะข้อที่เหลือถูกต้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ทะเลเหลือง อยู่ตรงทิศตะวัน ตะวันอะไรลูกตกโอเคซอซอเนาะอืม แล้วก็한국에서 가장 긴 강 낙동강 นักตงกังเอ่อ한국에서 가장 긴 강은 낙동강ถูกต้องนะฮะหลายคนจะจำได้แค่ฮันกังฮันกังฮันกังไม่ฮันกังไม่ได้ยาวที่สุดจ้าเหมือนฮันกังมันกว้างกว้างสุดแต่ถ้ายาววัดความยาวจะเป็นนักตงเนาะ แม่น้ำนักตงแล้วก็แทกูมีไหมมีเมืองใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีรถไฟอยู่แล้วมาดูกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำข้อสอบอะไรต่ออันนี้ครูเคยถามเพื่อนคนเกาหลีว่าฮันกุกเนี่ย เวลาเราพูดถึงคำว่าฮันกุกอะเราหมายถึงทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้หรือหมายถึงเกาหลีเหนืออย่างเดียวซึ่งคำตอบของเพื่อนคือ대한민국만이지 South Korea only ถ้าหากว่าอยากจะพูดว่าเป็นเกาหลีรวมๆทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เราจะใช้คำว่านัมบุคัน นัมบุคันอันนี้คือ เอ็น เอส รวมกัน ถ้าพูดถึงเกาหลีเหนืออย่างเดียวเราจะใช้บุกคันเนาะสรุปแล้วถ้าจะพูดถึงเกาหลีใต้เราพูดได้สามอย่างคือหนึ่ง ฮันกุก สองแทฮันมินกุก อันนี้ South Korea นะ และสามอะไรลูกนัมฮัน ตามนี้ดังนั้นเวลาเจอโจทย์ถ้าเขาพูดแค่ฮันกุกฮันกุกฮันกุกเนี่ยจะแปลว่า South Korea only ไม่รวมเกาหลีเหนือถ้าอยากพูดว่ารวมเกาหลีเหนือเขาควรจะใช้คำว่านัมบุกคันนัมบุกคันนัมบุกคัน ต่อต่อไปอันนี้ก็เป็นทิศเนาะธงซอนำบกธงซอนำบกกันไปเลยออกตก เนี่ยธงซอเอาใหม่เอาใหม่ธงซอ ธงถ้าใครรู้จักธงบังชินกิเนาะ <laughs> ชื่อชื่อวงอ่ะแปลตรงตัวว่าเทพเจ้าตะวันออกธงบังชินกิเป็นคนตะวันออกเนาะส่วนซอนะซอบกอะไรต่างๆเนี่ยก็คือตะวันตกเนาะนำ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 คือใต้จำไว้ภาคใต้ปูซานผู้ชายหล่อ <laughs> อันนี้ภาคอันนี้สุดจำเนาะนำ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 มาจากนำจาภาคใต้ผู้ชายหล่อปูซานผู้ชายผู้บ่าวมันรออย่างแรงแล้วบุกบุกเนาะคำว่าบุกเนาะบุกบุกคือเหนือ ตามนี้นะจ๊ะแล้วเห็นไหมฮวางแฮทะเลเหลืองเนาะทะเลเหลือง จะอยู่ฝั่งอะไรตะวันตกนั่นเองนะฮะนี่แหละ และ เช็คต่อน้ำฮั่นเนซอคาจังขินกังึนักตงกังหรือโรเนี่ย ให้ถือว่านักตงกังเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในเกาหลีใต้นะฮะแม้ฮันกังจะแมสสุดก็ตาม และถามว่านักตงกังอยู่ตรงจังหวัดอะไรมันอยู่ที่ชองซังบุกโตนะลูกถ้าเขาถามแต่ถ้าหากว่าดูนะไปดูฝั่งนี้ ชินกังแปลว่าแม่น้ำที่ยาวเนาะบุกคันเนอินหนึ่งถ้าหากว่าเอาเกาหลีเหนือนะถ้าเราวัดเกาหลีเหนือด้วยแล้วมันจะเป็นอัมนกกัง ดังนั้นการอ่านโจทย์ว่าฮันกุกคืออะไรสำคัญมาก <laughs> เอามีเขียนว่าซ่อนลั่นเด็กสอนอเสียมาอุ้ยพูดไปเขาก็รู้หมดสีโรงเรียนอะไรนะฮะนี่แปะป้ายไว้นานเป็นชาติขนาดนั้นมันต้องได้แล้วล่ะ <laughs> อ่ะแล้วก็แทฮันมินกุกแทฮันมินกุกเรากำลังพูดถึงเกาหลีใต้ only ใช่ไหมดังนั้นมันก็ต้องเป็นฮันละเป็นเป็นที่ไหนลูก ถ้าเป็นเกาหลีใต้ only เราจะเป็นฮัลลาซันฮัลลาซันต่อไปชิลีซันแล้วก็ซอยลักซัน แต่ถ้าหากว่าเป็นเกาหลีเหนือมันจะมีสูงกว่าคือแพ็กตูซานอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะแต่ว่าเกาหลีใต้ only เราจะให้ฮันลาซานสูงสุดสุดจำก็คือฮันคือหนึ่งฮันคือหนึ่งฮันคือหนึ่งดังนั้น แปลว่าสูงสุดสูงสุดเนาะจำไว้ฮันคือหนึ่งฮันย่อมาจากขนาดก็แปลว่าหนึ่งเนาะมาถึงข้อสี่สิบนะคะด้วยความที่ปีนี้ข่าวที่มาแรงที่สุดในเกาหลีก็คงจะไม่พ้นเรื่องการเมืองเกี่ยวกับประธานาธิบดีอะไรต่างๆครูบิวก็เลยเก็งว่าปีนี้เขาน่าจะออกข้อสอบอะไรเกี่ยวกับการเมืองดังนั้นจัดไปค่ะ대한민국의 정치 체계 정치คำนี้คือคำสำคัญแปลว่าการเมือง การเมืองการปกครอง political 체제แปลว่า system ระบบการเมืองเนาะ올바른 설명을 고르십시오คำว่า 올바른เนี่ยแปลว่าที่ถูกต้อง ที่เหมาะสม มาจงเลือกข้อที่ถูกต้องเหมาะสมเกี่ยวกับการให้รายละเอียดด้านระบบการเมืองข้อหนึ่งฮันกุกเดทงยองคำสำคัญคือคำว่าเดทงยองประธานาธิบดี อิมกีคำนี้ควรจะรู้ไว้อิมกีแปลว่า ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง แต่เราเห็นคำว่าทัลลีใช่ไหม เออทดไว้ก่อนโอยอนอิมนีดาส่วนที่เป็นส่วนหลักคือประธานาธิบดี เขามีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งทั้งหมดห้าปีโดยที่มันทำไมทัลลีแปลว่าทาริเกะก็คือโดยที่มันแตกต่างกับอเมริกาแปลทั้งประโยคให้สมมติก็คือว่าประธานาธิบดีของประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งทั้งหมดห้าปีโดยไม่เหมือนกับอเมริกาเนาะโอเคข้อสอง 선거에서 투표할 수 있는 날ก่อนอื่น 선거แปลว่าการเลือกตั้ง และ 투표อันเนี้ยถ้าหากว่าใครเป็นสายติ่งรายการ Survival น่าจะรู้จักกัน 투표แปลว่าการโหวตการลงคะแนนเสียงเนาะ โหวตได้ในตอนอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ 세เป็นคำทางการของคำว่าไซปกติเราใช้ขวบปีซึมูไซใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็นอิชิบเซเซจะเป็นคำทางการว่าอายุมั่นในที่นี้คือบริบูรณ์จะโหวตได้ก็ต่อเมื่อมีอายุ ยี่สิบ ปีถึงจะไปโหวตเลือกตั้งได้ต่อไปเฮงจองบูเฮงจองบูคือฝ่ายบริหาร และพอบอนพอบอนก็คือฝ่ายตุลาการเพราะว่าพอบในที่นี้ก็คือคำว่ากฎหมายนั่นเอง แฮนมินกุกเป็นคำทางการของฮันกุกนั่นแหละอืม ฝ่ายบริหารผู้ที่รับผิดชอบสูงสุด책임자เนาะ 최고สูงสุดคือตุลาการหัวหน้าตุลาการ เอ๊ข้อนี้ตัดออกได้เลยอันดับแรก ฝ่ายบริหารมันก็ต้องเป็นแบบประธานาธิบดีอะไรต่างๆอย่างนี้สิ จะไปเกี่ยวอะไรกับตุลาการได้ยังไง ตุลาการก็ควรอยู่ฝ่ายตุลาการไป จบ และข้อสี่คุงคุงมูชงนีคุงมูชงนีออกเสียงว่าคุงมูชงนีนะ 국무총리가 대통령의 일을 절대 대신하지 못한다 จริงเหรอ 대신แปลว่าแทนที่ แต่มันมีคำว่า절대 절대แปลว่า เด็ดขาด จุดๆๆๆมันจะเป็นแบบ ประโยคปฏิเสธเนาะ ห้ามแทนที่งานของประธานาธิบดีโดยเด็ดขาดข้อไหนที่มันมีคำที่มัน ดูมั่นใจดูมันน่ามั่นใจเต็มๆขนาดนี้เขาเรียกว่า exaggerate เนาะครูก็มองว่าไม่น่าจะใช่ละซึ่งอันนี้ ไม่แทนที่ไม่ได้อย่างไรนะฮะในความเป็นจริงแล้วบอกเลยนายกรัฐมนตรีคือมือขวาของประธานาธิบดีถ้าประธานาธิบดีพ้นตำแหน่งไปเมื่อไหร่ประธานเอ่อคนที่จะรับไม้ต่อจะเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีนี่คือนายกของเขาเนาะ แต่ว่าในเคสของปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่ประธานาธิบดีกับนายกเป็นพวกเดียวกันนะฮะคนล่าสุดพอปิ้วไปนายกก็กอดคอ ล่มเรือล่มไททานิกไปพร้อมกันดังนั้นคนที่มารับตำแหน่งตรงนี้ก็จะต้องเป็นเบอร์สามถัดไปจากนั้นเห็นว่าเป็นแบบเออรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมารับไม้ต่อไปเนาะแต่ตามหลักก็คือคนที่รับไม้ คนที่รับไม้ถัดไปจะต้องเป็นนายกแล้วคนถัดไปนั้นค่อยเป็นเอ่อรัฐมนตรีจุดๆๆมาต่อเป็นลำดับไปเนาะดังนั้นข้อนี้ผิดเลยแค่สองข้อแล้วเลือกข้อไหนดีคำตอบคือข้อหนึ่ง ประธานาธิบดีเกาหลีมีอายุการทำงานระยะเวลาดำรงตำแหน่งทั้งหมดห้าปีซึ่งแตกต่างจากอเมริกาถูกต้องนะฮะไม่เหมือนอเมริกาอเมริกาสี่ปีแต่เกาหลีห้าปีสมัยก่อนนานกว่านี้อีกสมัยก่อนเจ็ดปีนะฮะแต่เพื่อเอ่อป้องกันการผูกขาดอำนาจอะไรต่างๆก็เกิดการเดินประท้วงมากมายแล้วก็ลดมาได้เป็นห้าปีระหว่างนี้ก็มีการเสนอกันไปเรื่อยๆว่าควรจะลดเป็นสี่ปีดีไหมแต่ถึงปัจจุบันแล้วปีสองพันยี่สิบห้านี้ก็ยังคงเป็นห้าปีอยู่เช่นเคยส่วนอายุของการเลือกตั้งเฉลยเลยว่าไม่ใช่ยี่สิบแต่เป็นสิบแปดปีบริบูรณ์เห็นในโปสเตอร์นี้ไหม만 십팔 세부터ตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์투표할 수 있습니다สามารถเลือกตั้งได้และถ้าเราลองดูแผนผังขององค์กรฝ่ายแห่งจองบูคนที่เป็นหัวจริงๆเราต้องแก้เป็นแดทงยองนั่นเองไม่ใช่พ่อบอลแต่อย่างใดนะฮะ